และวันนี้นะคะเป็นวันที่บิงทุกคนรอคอย นั่นก็คือ BLACKPINK Comeback แล้ว มาในเพลง Pink Venom นะ เนี่ยก็คือ MV ตัวนี้เหมือนแบบ YG อ่ะเขาทุ่มเงินมหาศาลมากกับ MV ตัวนี้นะ แบบมากที่สุดเท่าที่ YG เคยทำ MV ให้ BLACKPINK มาก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เหมือน รู้สึกว่าเพลงนี้มันจะเป็นแค่แบบ pre single นะ ไม่ได้เป็นเพลงหลักของอัลบั้มชุดนี้นะ เนี่ย Pink Venom เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง ไป react พร้อมๆกันเลย อุ้ยจีซูเปิด เขิน เครื่องดนตรีอะไรก็ไม่รู้ เจนนี่ มีเขี้ยวด้วยอ่ะเขี้ยวอะไรก็ไม่รู้ ตาลิส เซ็กซี่ป่ะ โรเซ่อะ คือโรเซ่เหมือนเจ้าหญิงเลยอ่ะ มีหัวใจ เมนเราเอง สวยที่สุด เจนนี่เสียงเซ็กซี่มากว่าปะ ลิซ่าเสียงน่ารักอ่ะ มูดดีอ่ะ เฮ้ยลิซ่าเซ็กซี่อ่ะเซ็กซี่ปะ ดูดิ จอนอ จอนอคอ องค์หญิง นี่คือองค์หญิง <laughs> ร็อกสตาร์ พี่ซูมีหน้าม้าด้วยอ่ะน่ารักอ่ะ เท่อะโรเซ่อย่างเท่เลยอ่ะ ลิซ่าไม่มีหน้ามาแล้ว มากับน้ำอีกแล้วจ้า จบแล้ว จบไปแล้วนะกับเพลง Pink Venom คือแบบ ปลื้มปิ่มปลื้มปิ่มมันแบบว่าปลื้มปิ่ม คุ้มมากคุ้มค่ามากกับการรอคอยประมาณ2ปีว่าที่แบบไม่ได้ออกเพลงไม่ได้ออก ซิงเกิลไม่ได้ออก2ปีป่ะวะเออไม่รู้อะประมาณนั้นแหละคุ้มค่ากับการรอคอยมาก ฉากแสงสีเสียงชุดเมคอัพทรงผมคืออะไรแบบ สวยอะแล้วลิซ่าคือแบบว่าเปลี่ยนลุคนี่มีหน้ามาแล้วก็แบบทำสีผมสีชมพูคือน่ารักอะ แล้วพี่ซูอะมีหน้ามาน่ารักไปอีกคือแบบว่าตั้งแต่แบบออกภาพออกมาก่อนที่เพลงจะออกมาใช่ป่ะเนี่ยคือแบบจีซูอะเราเซอร์ไพรส์แบบ น่ารักไม่ไหวแล้วลิซ่าคือสวยมากดูแบบแค่ดูจากโปสเตอร์ดูแค่ดูจากรูปภาพที่แบบว่าอัพมาก่อนที่MVจะออกอะสวยเจนนี่ก็สวยโรเซ่ก็สวยพี่จีซูยิ่งสวยสวยที่สุดเราต้องยกมงให้เลยนะคะกับจีซู สุดยอดมาก
กลับมาจากการขายของแล้วจ้าเราดีใจด้วยเราดีใจมากๆเลยแล้วเดี๋ยวเราจะ support ต่อไปเรื่อยๆนะ
และสำหรับวันนี้อ่ะไปแล้วนะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าแล้วเดี๋ยวเรามาคอยดูกันว่า เราจะอัพคลิปอะไรต่อไปเรื่อยๆนะเกี่ยวกับ BLACKPINK หรือเปล่าหรืออาจจะเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ทั่วไปหรืออะไรเงี้ยฝากติดตามคลิปอื่นๆของเราด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย
I bring the pain like this, that pink venom, this, that pink venom, this, that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah. Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah. Black painted animal got bodies like Rambo. Rest in peace, please light up a candle. This the life of a vandal messed up, and I'm still in.